สามรอบก็สามสำเนียงไปเลยแล้วกันเนาะก็คือ Vera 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 ไม่ได้ให้ความหวังเลยนะที่เราคุยแต่บอกว่ามีโอกาสจีบนิดนะงี้เออเราควรทำไงครับภาษาคือภาษาคิดว่าเออ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้ความหวังแต่บอกจีบได้ ก็ลองจีบดูแต่ระวังนกแค่นั้นแหละอืมอะไรทำไมสูงจัง สูง อีที่สูง ร้อยห้าแปด สูง เฮ้ยแกเออ อืมคือคือมันก็ไม่ได้ดำมันก็ไม่ได้ทองมันก็ไม่ได้น้ำตาลขนาดนั้นคือมันเป็นแบบน้ำตาลดำ หม่นเขียว ผู้หญิงคนนึงแล้วเขาบอกว่าไม่ชอบพอผ่านไปสองปีเขาก็ไม่ชอบเหมือนเดิมเราควรทำไง ล้มเลิกสิ สองปีเนาะเสียเวลาชีวิต หาคนใหม่ ค่ะ อย่างก็บ่ฮู้ สักกำบ่ ถ้าผมรักเขาแล้วเขารักอะไร เขารักคนอื่นค่ะ ห่วงไหล่มากนะเห็นวันนั้นไหล่หลุดหลุดที่ซัก อ๋ออ๋ออ๋อเออก็ไม่รู้ว่าแขนเป็นอะไรเหมือนกันนะเพราะว่าแบบแขนไม่เป็นฟอร์เหมือนกันนะ I don't know why you guys think my English accent is good. It is good? No. จริงๆอ่ะเราก็ชินแล้วแหละที่เราแบบเกิดมาหน้าตาอุ้ยส่องกระจกทีมันเห็นนางฟ้าเห็นนางสวรรค์อะไรเงี้ย Can I have a cup of tea? เขาชอบทำเหมือนมีใจแต่สรุปเขาบอกรักแบบน้องสาวคนหนึ่ง อ๋ออืมอืมอืมคือสมัยนี้แบบ พ่อแม่เดียวกันเยอะนะคะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ความรักมีแต่ความใจ ไร ข้าวของ หายจงบรรลัยทุกอย่างคาดหวังสิ่งไหนขอ
อ๋อเหรอ I'm a bad guy. Duh. เอ่ม ลองถามเขากลับดูเปล่าว่าแบบ แล้วถ้าผู้หญิงติ่งไอดอลเกาหลีไอดอลญี่ปุ่นไอดอลจีนอย่างเงี้ยมันดูน่าเกลียดปะล่ะก็ไม่ถูกไหม ลองถามเขากลับดู เขาบอกแค่หลงเราแล้วขอห่างจะบอกคำตอบอีกทีวันเสาร์ว่าสรุปแล้วรักหรือหลงกันแน่เราควรทำไงดีคะนอกก่อนหรือเราต่อไป สำหรับเราคือแบบ วันเสาร์หรอ อ่ะลอยสักหน่อยก็ได้อืม